สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าวสู่ความสุขด้วยใจเราเอง วันนี้เราจะมาเช็คดวงของคนเกิดวันพุธกลางวันกันค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่า วันพุธก็วันพุธทำไมต้องแยกกลางวันกับกลางคืน เพราะในตำราโหราศาสตร์ไทย วันพุธกลางวันกับวันพุธกลางคืน ถือว่าอยู่คนละพลังดาว คนละนิสัย และชะตาบางอย่างต่างกันมาก วันนี้เราจะดูแบบหมอดูคนโบราณเขาดูกัน แต่เล่าให้เข้าใจง่าย ตรงกับชีวิตจริงของคนยุคปัจจุบันที่สุด และเหมือนเดิมค่ะ การดูตามวันเกิดเป็นแนวทาง ไม่ได้ฟันธงชีวิต เพราะดวงที่แม่นที่สุดต้องดูวันเดือนปีเวลาเกิด และตำแหน่งดาวของแต่ละคน แต่ถ้าคุณเกิดวันพุธกลางวัน คลิปนี้มีหลายจุดที่ตรงแบบเจ็บๆแน่นอนค่ะ จิตใจคนเกิดวันพุธกลางวันช่วงนี้เป็นยังไง คนเกิดวันพุธกลางวันในตำราโบราณเป็นคนที่มีพลังดาวพุธเด่น ดาวพุธคือดาวแห่งคำพูด ความคิด การเจรจา การเรียนรู้และการค้าขาย คนพุธกลางวันจึงมักเป็นคนที่ ฉลาดทันคน มีไหวพริบ พูดเก่ง หรือคิดเก่ง ปรับตัวเร็ว ทำอะไรได้หลายอย่างในคนเดียว แต่ข้อเสียที่คนพุธกลางวันเจอบ่อยมากคือ สมองทำงานตลอดเวลาจนใจไม่ค่อยได้พัก ช่วงนี้ดวงจิตใจของคุณเหมือนกำลังอยู่ในภาวะ คิดเยอะ เหนื่อยง่าย แต่หยุดคิดไม่ได้ หลายคนกำลังรู้สึกเหมือน ชีวิตมีเรื่องให้ตัดสินใจเยอะ มีเรื่องค้างคาในใจ และต้องคอยรับมือกับคนหลายแบบ คนพุธกลางวันเป็นคนที่เก่งมาก แต่ช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเราต้องเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นตลอด แล้วใครจะเข้าใจเรา นี่คือดวงของคนพุธกลางวันในช่วงนี้เลยค่ะ ความรัก ความสัมพันธ์ คนเกิดวันพุธกลางวันเป็นคนที่มีเสน่ห์จากคำพูดและความฉลาด คุณไม่จำเป็นต้องสวยหล่อที่สุด แต่คุณเป็นคนที่พูดแล้วคนอยากฟัง อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสนุก และมีพลังดึงดูดแบบธรรมชาติ แต่ดวงความรักช่วงนี้มีจุดที่ต้องระวังมากค่ะ เพราะคนพุธกลางวันเป็นคนที่ดูเหมือนเข้มแข็ง แต่จริงๆ คุณเป็นคนที่ใจอ่อน โดยเฉพาะกับคนที่พูดดี หรือทำให้คุณรู้สึกว่าถูกเข้าใจ คนมีคู่ ช่วงนี้มีเกณฑ์พูดกันไม่เข้าใจ ไม่ใช่เพราะรักน้อยลง แต่เพราะต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่างคิดเยอะ และคนพุธกลางวันเวลาน้อยใจ คุณจะเงียบค่ะ คุณไม่ง้อ แต่คุณจะเริ่มถอย เริ่มไม่เล่า เริ่มไม่คุยเหมือนเดิม ดวงเตือนว่า ถ้าคุณปล่อยให้ความเงียบอยู่ในความสัมพันธ์นานเกินไป มันจะกลายเป็นกำแพง แทนที่จะเป็นพื้นที่พักใจ คนโสด ดวงมีเกณฑ์มีคนเข้ามาจากการพูดคุย เช่นออนไลน์ งาน หรือคนรู้จักแนะนำ แต่ระวังคนที่เข้ามาแบบพูดเก่ง หวานเก่ง พูดเหมือนจริงใจ แต่ไม่ชัดเจน คนพุธกลางวันมักแพ้ทางคนพูดเก่งค่ะ เพราะคุณชอบคนมีสมอง ชอบคนมีความคิด แต่ดวงช่วงนี้บอกว่าคุณต้องดูการกระทำมากกว่าคำพูด งาน การเงิน เรื่องงานของคนเกิดวันพุธกลางวันช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงวุ่น แต่มีโอกาส คุณมีเกณฑ์ได้งานเพิ่ม ได้โปรเจกต์ใหม่ หรือได้โอกาสที่เกี่ยวกับการพูด การเจรจา การขาย การสื่อสาร การทำคอนเทนต์ การตลาด งานออนไลน์ คนพุธกลางวันดวงขึ้นเมื่อได้ทำงานที่ใช้สมองและคำพูดค่ะ ถ้าคุณทำงานแนว นายหน้า ขายของ ไลฟ์สด ครีเอเตอร์ ครู งานเอกสาร งานประสานงาน ดวงจะส่งมาก แต่ปัญหาคือช่วงนี้ ดวงการงานมีเกณฑ์คนพูดไม่ตรง เช่น ตกลงอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง หรือมีคนโยนงานมาให้คุณแบบเนียนๆ คนพุธกลางวันต้องระวัง อย่าใจดีเกินไป เพราะคุณเป็นคนช่วยคนง่าย และบางคนจะใช้ความช่วยเหลือของคุณเป็นเรื่องปกติ เรื่องเงิน ช่วงนี้มีเงินเข้าเรื่อยๆ แต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกเยอะ โดยเฉพาะเรื่องบ้าน ครอบครัว อุปกรณ์งาน หรือค่าเดินทาง แต่ดวงการเงินมีข่าวดีค่ะ คนพุธกลางวันช่วงนี้ มีเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริม หรือรายได้ช่องทางใหม่ ถ้าคุณกำลังคิดเริ่มอะไรใหม่ ดวงช่วงนี้สนับสนุนมากค่ะ โดยเฉพาะงานออนไลน์และการขาย สิ่งที่ต้องระวัง คนเกิดวันพุธกลางวันช่วงนี้ มีสิ่งที่ต้องระวังเด่นๆ สามอย่าง หนึ่ง คิดเยอะจนหมดพลัง คุณเป็นคนใช้สมองหนัก ช่วงนี้ถ้าคุณไม่พัก คุณจะหมดแรงเร็ว และอาจมีอาการนอนไม่หลับ ปวดหัวหรือใจสั่น สอง คนที่มาพูดดีเพื่อหวังผล คนพุธกลางวันเป็นคนมีเสน่ห์ คุณจะมีคนเข้าหา แต่บางคนเข้าหาเพราะอยากใช้คุณเป็นประโยชน์ สาม คำพูดของตัวเอง คนพุธกลางวันพูดเก่ง แต่ช่วงนี้ดวงเตือนว่า คุณอาจพูดเร็วเกินไป หรือพูดเพราะอยากเคลียร์ให้จบ จนทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิด วิธีเสริมดวง เสริมใจคนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันสัมพันธ์กับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวของคำพูด การเรียนรู้และการเจรจา เสริมดวงแบบโบราณ ทำบุญเกี่ยวกับหนังสือ การศึกษา เช่น บริจาคหนังสือ สมุด ทุนการศึกษา หรือช่วยเด็กเรียน ทำบุญกับโรงเรียน วัดที่สอนหนังสือ หรือห้องสมุด เสริมใจแบบคนยุคนี้ ลดการเสพข้อมูลหนักๆก่อนนอน เพราะคนพุธกลางวันยิ่งอ่าน ยิ่งคิด ยิ่งนอนไม่หลับ จัดระเบียบโต๊ะทำงาน คนพุธกลางวันถ้าโต๊ะรก ใจจะวุ่นตาม คำเสริมดวงสำคัญ ให้คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจฉัน คนพุธกลางวันเป็นคนที่เก่งมากค่ะ แต่คุณเหนื่อยเพราะพยายามเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นมากเกินไปค่ะ คนพุธกลางวันคะ คุณเป็นคนที่ฉลาด คุณเป็นคนที่พาตัวเองรอดได้เสมอ และคุณเป็นคนที่เก่งมากในการจัดการชีวิต แต่ช่วงนี้คุณไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่รับมือทุกอย่างคนเดียว ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แก้ปัญหาทุกเรื่อง และไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ยิ้มทั้งที่เหนื่อย เพราะความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การฝืนยืนอยู่ตลอดเวลา แต่คือการยอมพักโดยไม่รู้สึกผิด ถ้าคุณเกิดวันพุธกลางวัน แล้วฟังแล้วรู้สึกตรง คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าช่วงนี้คุณกำลังเจอเรื่องอะไรอยู่บ้าง ฝากกดติดตามช่องก้าวสู่ความสุขด้วยใจเราเองไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ